ทางมันว่าตัวใหญ่มันก็บ่แบ่งกันนัดได้อยู่
อืม อันนี้สารอย่างเจ้าสารไซ
เป็นไฟ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือไซไซปลาน้ำนาน แผมเคยหัน อ๋อมันตัวใหญ่มันก็ปีหมิง
มีสองจ้านไซส์ก่อนนะ
ไซไซปลาอย่างก็ปลาคังปลาแค่
ไซส์สองจ้านนะ
อ๋อ
ข้างนอก
ดิ้นรถแล้วเนาะเนี่ย ต้มหัวปลาคัง น้ำน่าน เครื่องในมัน ต้มนี่นี่ผัก ใบมะกรูดเนาะใส่ด้วยนี่เดี๋ยวต้มรวมกัน เครื่องเทศก็เก็บใส่ถุงไว้เอาไว้กินมื้อต่อไป สวัสดีเจ้า เอฟ ซี มาแหมแล้ว คุณนายมันวันนี้ยังกินเจ้า
ต้มส้มปลาคังอีกอะ
ปลาคังน้ำนานเนาะอันนี้ใส่อย่างพอง
ใส่หอมขาวหอมแดง
หอมขาวหอมแดงต้มน้ำไว้ มาแหมแล้ว ครัวแม่มัน อ๋อเขาหั่น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น มาเจ้า เอฟ ซี มากิน ต้มปลาครั่งต้มหัวปลาคังเนาะ ปลาคังน้ำนานกะ
น้ำนาน
อ่า อ่าใส่เข้าไป อ่าใส่หอมแดง ต้มน้ำ
กระเทียมหอมขาวหอมแดงใส่เร็ว
กระเทียมหอมขาวหอมแดง ต้มต้มหัวปลาคังสูตร คนเมืองน่าน ใส่ผงเอลซ่ากันใจก้า
ฮะ
ใส่ผงยังอ๋อรสดีเหรอ
ผงปรุง
อ๋อใส่รสดีนิดนึง
เกลือหน่อยหนึ่ง
เกลือหน่อยนึง
ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง
แม่สบายดีละกะมือหายล่ะ
อาจจะหายแล้วเปิดกับเลขไปหาได้ได้โทรหาหลานได้โทรหา
<laughs> เอ้ยกะ
มาเอาสตางค์ไปจ่ายค่าเทอม
อ๋อ
ผงนัวหน่อยหนึ่ง
อืมผงเอลซ่านิดนึง อันนี้คือน้ำต้มเดี๋ยวเขาจีพริกใส่เหรอ
อืมจีพริกใส่ทีหลัง
อ๋อพริกแห้งนี่นะ
อืม
อ๋อ
อืม อืม
ต้มปลาคัง ต้ม เมืองเมืองมาแหมแล้วเจ้าลำกว่านี้ก็บ่มีแหมแล้ว ต้มส้มหัวปลาคังแบบเมืองเมือง ต้มให้เครื่องปรุงน้ำสมุนไพรมันออกหอมๆเจ้า ปรุงรสแล้วก็ ถึงเอาปลาใส่ โอ้โหโอ้อันนี้อย่างรากผักชี หอมขนาดเจ้ามาเน้อ เอฟ ซี มากินด้วยกันหอมเจ้าหอมสดสด
เดือดแล้ว
เดือดแล้วก็เอาปลาใส่ ปลาคังน้ำน่านนะเจ้านี่ได้มาเจ้านี่มันเนาะ
โอ้ ไอ้เจ้านี่เป็นๆเลยนะเนี่ย
ตัวกิโลนี่ตัว
ตัวห้าโลปลายนะ
ได้ต้มแต่หัวกับเครื่องในมันเนาะ
อืม
อืม
เนาะ
หัวปลากัง ปลากังก็เหมือนปลาดุกเนาะ
เหมือนปลากดนะกะ
เอาปลากดเหรอ
อืม
ปลากดกับปลาคังนี่คือปลาคนละอย่างเหรอ
ละอย่าง
อ๋อเขาใส่ไว้จี้เขาต้องก้นมันเหรอ
มันต้องก้น
ที่เป็นบอกว่าถ้าก้นแล้วมันคาวอีกอะ
มันจะขาวอืม
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่า
โอ้ เฉพาะหัวอย่างเดียว
อืมใส่ไป เป็นคนดังไม่ลำบากก็ควันเข้าตานี่
อืม
<laughs> เจ้า ต้มละไว้เจ้า สักกำก็ได้กินละ มะนาว
อืม
บีบมะนาวใส่ไว้ เครื่องปรุง มะนาวพริกขี้หนู ผักชีเนาะตัวเนาะ
อืม
มาทำแล้ว กุ๊กคนเดิม ลำคนนี้มีทำเล่านะอย่างมันเนาะ <laughs> ต้องมา
<laughs> มันน่าจะกินข้าวบะอิ่งเลย
เออต้องมา มากำได้กับข้าวปิ๊กบ้านไปตัวอย่าเหมือนมาใจกาดผมบอกแล้วครัวเราอยู่ที่นี่ครัวเราอยู่เมืองจังบ้านย่ามันนี่ <laughs> มาแล้วเจ้านี่ ครัวบ้านๆมันต้องมีเสน่ห์ เนี่ยกับข้าวนี่บางคนเป็นถึงว่าเออเนี่ยเตาถ่านนี่มันจะลำเพราะมันมันได้กินเตาถ่านเนาะตัวเนาะมันจะหอมเนาะ
อืม
จะหอม
ของคนไฟ
อืมหอมควันไฟ ถึงวันนี้ก็เลยแบบอยากเป็นคนดัง เป็นคนดังแล้วลำบากเจ้าควันมันเข้าตา เออดังไฟ
อื
อืม
ม
สุกละโอ้โหหอมมาก
อืม ติ่งป่า อืมอ่า เอา ลำกว่านี้มีแหมแล้วเจ้าเนี่ยต้มป่านี่นะ
<laughs> เออต้มปลาแบบเมืองๆเนาะ
เออ
อืม บอกแล้ว
อืม นะ
ส่งของกัน
อ่ะชิมเลยอ่ะชิม
มันต้องค้นมัน
มันก้นๆเนี่ยมันจะแล้ว
เอาจะแล้วกัน
จอนยืมส้ม
กะ ชิมพอกันจ้ะ อร่อยลำกว่านี้มีแฮมแล้วโอ้โห
ตัวปูเลย
เนี่ยมันใส่จะได้
ใส่เลยใส่ไปเลย
ใส่มันเนาะ
ใส่พริก
ใส่พริก ใส่ยังไง
ใส่มะนาวลงไป ไปใส่น้ำดีใส่มดนะเนี่ยมันจะส้ม
เอาเหรอ
อ๋อก่อน
อ่ะ ใส่มะนาวลงไป
ลองชิมดูสิ
ชิมดูจ้ะ เปรี้ยวละเจ้าเปรี้ยวละ นี่ใส่ยัง
จะใส่พริกเผา มันจะได้สีสดใส ก็สีมันจะแดงขึ้นมา
เออมันจะหอมให้ฟองหน่อยเนาะ เปรี้ยวแล้วไหนตะกี้มันใส่น้ำมะนาวหรือว่าเปิ่นได้ก้นของมัน ไปเอา
ก็น้ำปลาไปเลยครับ
หอมก็โอ้เต็มหม้อ
ใส่ได้จะได้ใส่ให้มันพริกเผาหน่อย
ใส่พริกเผา ของเปิ้นแต่ลำแล้วฉะนั้นมานี่เอาตัวชิมพอ
ใส่พริกเผาหน่อยก็
ไว้ตัวเอามาแล้วสู้ตัว
เออเตินหน้าใส่ไปเตินหน้ากินได้หมดอ่ะ
เอาใส่พริกเผาอีกนิดนึง
เอาใส่ทัพพีนี่เอาจอนเอานั่นใส่เตี้ยวเตี้ยวใส่นี่
เอาเหรอ
อืม
ใส่พริกเผา
ใหญ่แล้ว
ก็ต้มยำ
ต้มยำหัวปลา
อ้าวพี่กิ๊ดไปอยู่
อืมนั่นแหละ
พี่กิ๊ดไปอยู่ดีกินแล้วต้มหัวปลา เอาตัวแล้วคนจะได้เอาตัวมาคน
นี่ก็อะไรอย่างไรอันนี้อย่างไร
นะ
ปิดอะครับนี่เอายกออกเลยกะ
อ๋อถ้าเขาตั้งไว้มันจะนี่ค่ะ
ปลาอันจะเปื่อย อืม
แซ่บ หนูต้องใส่น้ำหน่อย
ยังไปปรุงหน่อยก็ได้ใส่ต้นหอมผักชีโรยหน้าหน่อยนึงอืม
อืม อ๋อเดี๋ยวเขาก็ไปปรุงทำไมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ้าเขาจะกินเขาก็ใส่
เออ อืมก็ใส่ก็ได้ทำส้ม
อืมทำส้ม
อืม อ่ะพริกขี้หนู อ่อยไปหน่อย เสร็จเรียบร้อย
มาเจ้า ต้ม หัวปลาคังน้ำน่าน เอฟ ซี มากินด้วยกัน
อ่าไอซีมากินด้วยกันนะเจ้าต้มยำปลาคังอ่า ลำกว่านี้มีแหมแล้วเจ้า
ล้ำ ว่าได้ก็ <laughs>
การก็นักเหมือนกัน มันก็จะบอกว่านั่นแล้ว
อร่อยอร่อย
พอ
อะไรอย่างนี้
ผัดผักกาดดอง
อ๋อ
ลองพอหันกาพอในหูพนมมีก็ตู้หันถ้ารถจอดตู้แต่หมาเนี่ยห้องไรแต่ถ้ารถจอดตู้แต่
อืม อืม
ดีดีนี่ครับ อย่าคิดนักเลย
อ่ะไปกัน ใส่กระดูกกระเจียวก่อน
บุพคนหน่อยใส่สตางค์ไว้ ใส่สตางค์ไว้ก่อนแกไหน คิดนักขนาดนั้น
โอ้ดีป่าดีป่า ดีป่านี่มันหวานมันก็มันขมเนาะอืม
หวาน ผมหวานหวาน
ขมหวานแต่นี่อยู่หวานกินพอกันนี่ อืม มาเช่า ต้มยำหัวปลาคังแบบ สูตรเมืองน่านแบบเมืองเมือง หอมขนาดมากินด้วยกันเด้อ
อร่อย
ปลาดินดะดินเดาอ่ะ
อืม อร่อย ติดตาม
ฝากติดตาม
Sook Sj
Sook Sj
ถ้าชอบ
ถ้าชอบ
กดไลค์
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กริ๊งกริ๊ง
กิ้งกิ้ง
ให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ
<laughs>